วัดสิทธิการามหรือวัดไม้รูด ตำบลไม้รูด อำเภอคลองใหญ่ จังหวัดตราด ได้ประกอบพิธีบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเปิดโอกาสให้พุทธศาสนิกชนในพื้นที่และพื้นที่ทั่วไป รวมถึงนักเรียนนักศึกษาที่สนใจ เพราะเป็นช่วงปิดภาคเรียน ให้มีกิจกรรมในการสั่งสมความดี เป็นการนำชีวิตตนเองให้เข้าหาธรรมะ เพื่อพัฒนาตนเอง พัฒนางาน และพัฒนาสิ่งแวดล้อมอย่างเหมาะสม
ค่ะการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีในครั้งนี้นะคะ มีวัตถุประสงค์เพื่อเผยแพร่พระธรรมคำสั่งสอนของพระพุทธศาสนานะคะ และเปิดโอกาสให้ประชาชนได้ออกบวชบำเพ็ญบารมีเป็นครั้งคราวค่ะ และเพิ่มคุณภาพนะคะ ประสิทธิภาพของชีวิตให้สมบูรณ์ในการที่เราได้เกิดมาเป็นมนุษย์ค่ะ และประการสุดท้ายนะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวค่ะ
โดยมีกิจกรรมที่ต้องปฏิบัติ คือศึกษาธรรม สวดมนต์ภาวนา บริหารกาย จิต เก็บอารมณ์ เน้นทำหน้าที่คือการปฏิบัติ รักษาศีลแปด พระครูวิโรจน์วิริยคุณ เจ้าอาวาสวัดสิทธิการาม ได้กล่าวถึงการปฏิบัติกิจของผู้ที่มาบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี การปฏิบัติตนละกิเลส และใช้ปัญญาเพื่อเป็นทางแห่งการพ้นทุกข์อย่างแท้จริง
วันนี้ก็เป็นวันแรกนะวันแรกของการจัดงานบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี งานจัดงานก็มีจุดประสงค์เพื่อ ให้บรรดาพุทธบริษัทหรือว่า ฆราวาสญาติโยมทั้งหลายได้ออกบวชทำบางครั้งบางคราวแล้วก็เพื่อพัฒนาการ ที่ว่าเราได้เกิดมาเป็นมนุษย์แล้วให้มีความสมบูรณ์ยิ่งขึ้นด้วยไปแล้วก็เป็นการส่งเสริม ในด้านพระปริยัติปฏิบัติปฏิเวท อีกอย่างหนึ่งก็ลืมเสียไม่ได้คนเราก็ต้องมีศีลที่รวมจิตใจคือองค์พระมหากษัตริย์อันนี้เราก็ บำเพ็ญเนกขัมมะบารมีคือการบวชเนี่ยก็ถวายเป็นพระราชกุศลแก่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย แล้วก็ ในเบื้องต้นก็จะมีกิจกรรม มีกิจกรรมก็ฟังพระธรรมมีการบวชแล้วก็ฟังพระธรรมเทศนาเป็นช่วงๆด้วยกันสำหรับพุทธศาสนิกชนที่ไม่มีเวลาออกมาการบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีนี้หรือว่ามีเวลาบวชก็ก็พยายามตั้งใจรักษาศีลห้าเนี่ยศีลห้าเพราะศีลห้านั้นไม่ใช่ว่าเป็นศีลของ พระพุทธศาสนาอย่างเดียวเป็นศีลประดับโลกทำเขาเรียกว่า ทำคนให้เป็นมนุษย์ที่มีความที่บริบูรณ์ยิ่งขึ้นไปถ้าคนเราถ้า ตั้งใจอยู่ในศีลห้าแล้ว ก็จะทำให้อยู่ด้วยในสังคมนั้นด้วยกันมีความผาสุกมีความเจริญ รุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปเพราะฉะนั้นจึงขอฝากไว้ว่าพยายามให้มีศีลห้าแล้วเราจะอยู่ด้วยกันความสงบสุข เจริญพร
โดยผู้ที่มาบวชจะต้องเน้นวิถีชีวิต โดยการให้ทานรักษาศีล เจริญภาวนา การแต่งกายสีขาว เสื้อขาว ผ้าถุงขาว น้องชนทิชาพรพิทักษ์ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หก โรงเรียนบ้านไม้รูด ก็ได้สนใจในการบวชบำเพ็ญเนกขัมมะบารมี ซึ่งได้เกิดจากความศรัทธา จากการชักชวนของเพื่อนร่วมชั้นเรียนเดียวกันได้บอกว่าการมาในครั้งนี้ถือว่าเป็นการใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ และยังได้ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ ถือเป็นการกระทำตนให้อยู่ในศีลในธรรมอีกด้วย
ค่ะนี่ก็เป็นน้องๆจากโรงเรียนไม้รูดนะคะ ที่สนใจในช่วงเวลาปิดเทอมใช้เวลาในการเข้ามาบวชเดี๋ยวเรามาถามความรู้สึกของน้องๆนะคะ ว่ามีความรู้สึกอย่างไรกับการบวชในครั้งนี้ค่ะ
พอได้ทำกิจกรรม แล้วก็ได้ถือศีลด้วยค่ะ
เราคิดว่าการบวชนี้มี ประโยชน์อะไร
ก็ได้อบรมจิตใจค่ะเพราะว่า ปกติเราจะฆ่าสัตว์ค่ะแต่เขาไม่ให้ฆ่าสัตว์
แล้วมันมีผลกับการเรียนของเราไหม
มีค่ะทำให้เรามี สมาธิค่ะ